สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Ghost Soul M อีกเช่นเคยครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมโค้ด แนะนำสำหรับ 3,500 เพชรแดงที่ได้จากกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้า 200,000 ID ซื้ออะไรคุ้มบ้าง อันดับแรกครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดให้เรามาที่ขีด 3 ขีดด้านบนขวามือครับ มาที่การตั้งค่า มาที่ ID มาที่คูปองนะครับ ให้เรากดมาที่ป้อนคูปองเนาะตรงนี้นะครับ ให้เรากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโค้ดที่ได้จาก กิจกรรมอีเวนต์ลงทะเบียนล่วงหน้าอีเวนต์ในช่วง CBT Level 40 เนาะที่ทางทีมงานส่งให้ผ่านอีเมลนะครับผมนะ ให้เรากรอกได้ที่ช่องป้อนหมายเลขคูปองตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะพอเรากรอกเสร็จแล้วก็ให้เรามากดรับที่2จดหมายตรงนี้นะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการเติมโค้ดนะครับผมสำหรับเพชร 3,500 เพชรแดงนะครับผม ที่ได้รับฟรีจากการลงทะเบียนล่วงหน้า 200,000 ID นะครับผมสำหรับใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าทันเนาะเราจะได้รับเป็นโค้ดเนาะได้รับผ่านอีเมลจากทีมงานนะครับผมที่จะส่งให้เราผ่านอีเมลที่เราลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผม ถ้าเราเติมโค้ดแล้วนะครับผมเราจะ ได้รับนะครับผมเป็น300,000 ทองเนาะแล้วก็ 3,500 เพชรแล้วก็จะได้รับแพ็กเกจชุดวีรบุรุษแห่งยุทธภพเนาะจะเป็นกล่องนะผมให้เราเลือก ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะเนี่ยแบบที่ผมใส่เลยนะครับ4ชิ้นเนาะที่เราจะได้รับนะครับผมจาก กล่องแพ็กเกจชุดวีรบุรุษแห่งยุทธภพนะครับผม ใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผม ได้รับแบบฟรีๆเลยเนาะทั้ง 3,500 เพชรแดงนะครับผมนะ ต่อไปครับ 3,500 เพชรแดงซื้ออะไร คุ้มบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เริ่มต้นเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะครับผมให้เรามาที่ร้านค้าแคสครับ มาที่ร้านค้าพิเศษครับ มาที่ Step Up นะครับนะก็จะมีให้เรานะครับผมเปิดหาการ์ดวิญญาณสีส้มเนาะจะเป็นบอสหมู บอสสุนัขบอสไก่นะครับผมนะ ในส่วนนี้นะครับผม เราจะใช้เพชรแดงนะผมในการซื้อนะครับเนาะ 1,000 เพชรนะผมเราจะได้รับตั๋วนะครับสุ่มหาบอสเนาะ10 ครั้งนะครับผมนะ ในส่วน Step Up ตรงนี้นะครับผมถ้าเรานะครับผมซื้อ 1 ครั้งนะครับจะใช้ 1,000 เพชรเนาะ2 ครั้งจะใช้ เป็น 2,000 เพชรนะครับครั้งที่3ผมเราจะได้รับฟรีนะ ในส่วนนี้ สำหรับผู้เล่นใหม่เริ่มต้นผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับผมนะครับถ้าเราสุ่มได้ บอสนะครับตามที่สายเราเล่นเนาะ มันจะบวกค่า stat ต่างๆที่เยอะมากนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ สารานุกรม นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีอยู่3บอสนะณปัจจุบันนะตอนนี้เนาะก็จะมีบอสไก่ หมา หมูนะครับผมนะเนี่ย ให้เราเน้นหาค่าที่เราเล่นตามสายเนาะเนี่ยตามนี้เลยเห็นไหมครับมันจะบวกค่า Dex Con Int นะครับ STR นะครับ PATK MATK อะไรพวกนี้เนาะนะครับถ้าเราสุ่มได้ตามตรงสายเราเล่นก็จะดีมากนะครับผม แต่แพ็คนี้นะผมมันมีข้อเสียนะทุกคนนะ ถ้าเราสุ่มแล้วไม่ใช่ว่าเราจะได้นะครับผมนะ rate ในการออกนะทุกคนมันอยู่ที่นะครับประมาณ 50% นะครับผมนะถ้าเราซื้อแบบผ่านตู้ Step Up นะครับผมนะอย่างเช่น บอสหมาเนาะเห็นไหมครับอัตราส่วนในการออกอยู่ที่ 50% นะครับผมนะอันนี้เราต้องพึ่งดวงเลยนะสมมติว่าเราสุ่มแล้ว30 โลเนาะนะครับมันไม่ออกครับผมแปลว่าเราจะเสียเพชรแดงฟรีๆเลยนะ 2,000 เพชรนะครับผมจะไม่ได้ การ์ดวิญญาณบอสสีส้มนะผมเราจะ ได้พวกที่เป็นการ์ดนะครับพวกการ์ดม่วงหรือว่าการ์ดฟ้าอะไรพวกนี้เนาะมันจะเกลือมากนะครับผมนะในส่วนนี้ก็สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นแนะนำนะถ้าใครสุ่มได้ก็ใช้เวลเก็บเวลได้ดีนะครับผมนะแต่ในอนาคตมันจะมีบอสใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆนะผมนะแต่ในอนาคตใน patch หน้านะผมมันจะมีบอสแพะ บอส อาชาอะไรพวกนี้เข้ามาใหม่นะครับผมอันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมนะ เราจะเสีย 2,000 เพชรแดงสุ่ม นะครับ ในส่วนนี้ก็พึ่งดวงจริงๆนะครับทุกคนนะไม่ใช่ว่าเราสุ่มแล้วจะได้นะครับผมนะถ้าเราสุ่มได้ก็โอเคนะครับผมนะใช้ในการเก็บเวลได้ดีนะครับผมอย่างที่2ให้เรามาที่ร้านค้าแฟชั่นครับ ผมแนะนำนะครับผมถ้าใครยังไม่มีแฟชั่นพวกใบหน้าส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างนะครับ ให้เราซื้อใส่เลยนะครับผมนะราคาแค่ 200 เพชรแดงนะครับผมนะมันจะ บวกนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับเอฟเฟกต์พื้นฐาน critical 3% นะแล้วก็ บวกสุ่มคุณสมบัตินะครับ ถ้าเรา เสริมพลังเนาะในส่วนนี้ผมมันจะบวก critical ให้เรา 3% ถือว่าดีมากนะครับผมนะแนะนำให้ซื้อใส่เนาะแล้วก็ใบหน้าส่วนล่างนะครับผม นะครับทุกอันเนาะ เรามาดูเอฟเฟกต์พื้นฐานเห็นไหมครับมันจะบวก damage critical ให้เรา 5% นะครับผมนะแล้วก็ จะสุ่มคุณสมบัตินะครับให้เรานะ สำหรับใบหน้าส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างก็ให้เราซื้อทั้ง2ช่องนะครับผมนะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ประดับศีรษะเนาะจะเป็นพวกแฟชั่นนะครับด้านบนนะครับ พวกเขานะครับพวกหูกระต่ายอะไรพวกนี้เนาะนะครับมันก็จะบวกเอฟเฟกต์พื้นฐาน HP 100 นะครับผมนะในส่วนนี้ก็มันจะ บวกเลือดให้เราเนาะ นะครับอันนี้ก็สำคัญนะทุกคนนะแนะนำให้ซื้อนะครับนะแล้วก็จะบวกคุณสมบัติให้เราด้วยนะ นะครับ แล้วก็ ช่องไหนเนาะที่เรายังไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ ตอนนี้ใส่ไปแล้ว3ช่องเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของจำกัดเวลาเนาะวิชาตัวเบานะครับผม สำหรับวิชาตัวเบานะผมนะถ้าเราใส่เนาะเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์เวลาที่ตัวละครเราวิ่งเนาะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตรงเท้าตรงนี้เห็นไหมนะครับมันจะมีหลายแบบเลยนะครับ สำหรับ วิชาตัวเบานะครับผมมันจะมีระยะเวลาใช้งานประมาณ30วันนะครับผมนะ นี่ครับเอฟเฟกต์พื้นฐานมันจะเพิ่ม XP ให้กับตัวละครของเรา 3% แล้วก็สุ่มคุณสมบัตินะครับผมนะอันนี้ถือว่าดีมากนะครับผมนะมันจะช่วยในการดัน XP ให้กับตัวละครของเรานะครับผมนะอันนี้ผมว่าคุ้มนะ200เพชรแดงนะครับผมนะระยะเวลาใช้30วันนะครับผมนะอันนี้ก็เลือกเอฟเฟกต์ ตามใจได้เลยนะครับผมนะเห็นไหมครับ กดเลือกได้เลยเนาะนี่ถัดมาครับผมให้เรามาที่ร้านค้าแคสนะครับมาที่ทั่วไปเนาะ มาที่ของใช้นะครับผมให้เรามาซื้อตำราเคลื่อนย้าย100ชิ้นเนาะจะใช้100เพชรนะผมในการซื้อเนาะอันนี้นะผมสำคัญเนาะเวลาเรากดรับ quest ส่ง quest นะครับผมเราไม่ต้องเดินให้มันเสียเวลาเนาะแค่เรากดใช้ตำราเคลื่อนย้ายก็ warp ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ให้เรามาซื้อตรงนี้ครับผมยันคืนชีพเนาะ10ชิ้นนะผมจะ ใช้100เพชรแดงในการซื้อเนาะ ยันคืนชีพคืออะไรนะผมเวลาเรา ลงดันนะผมเวลาเราเก็บวงเก็บเวลเปิด auto เนาะตัวละครเรา ตายนะผมมันจะเสีย XP เนาะ ถ้าเรากดใช้ยันคืนชีพนะผมเราจะไม่เสีย XP นะยิ่งเราเลเวลสูงๆเนาะมันเสีย XP นะครับผม เยอะมากนะผมแนะนำนะผมให้เราซื้อติดตัวไว้เนาะไม่ว่าจะเป็นยันคืนชีพแล้วก็ยัน ตำราเคลื่อนย้ายถัดมาก็จะเป็นยาเม็ด สรรพโลกตรงนี้เนาะ นะครับอันนี้ก็ มันนะครับผมจะมี ความสามารถในการเพิ่มการสกัดแห่งการฝึกฝน 50% เป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะอีกอย่างก็คือยาเม็ดสัพพโลกนะครับผมจะใช้ในการซื้อ 100 เพชรแดงนะครับผม ความสามารถก็คือนะครับจะเพิ่มการสกัดแห่งการฝึกฝน 50% เป็นเวลา 2 ชั่วโมงเนาะ นี่ครับตรง dungeon ตรงนี้ dungeon ฝึกฝนตรงนี้นะครับผม สมมุติว่า เรานะครับผมฝึกฝนตรงนี้เนาะ1ชั่วโมงจะได้อยู่ประมาณ1,000ไม่ใช่ 1,000 10,000 แต้มนะครับผมถ้าเรากดใช้ยาสัพพโลกนะครับผมมันก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 15,000 แต้มประมาณนี้เนาะ นะครับมันก็จะช่วยในการบวกแต้มค่า stack ให้เรานะครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับผมนะ ใช้แค่100เพชรแดงในการซื้อนะครับผมนะเนี่ยถัดมาให้เรามาที่อัญเชิญครับมาที่สัตว์เลี้ยงรองนะครับตรงนี้ ผมแนะนำนะผมให้ทุกคนนะครับซื้อนะครับ นักรบไม้นะผมที่เลเวล50เนาะจะใช้เพชรแดงซื้ออยู่ประมาณ325เพชรนะครับผม สำหรับนักรบ ไม้นะผมเลเวล50เนาะ นะครับมันจะบวกเอฟเฟกต์เพิ่มเติมให้เราเห็นไหมครับค่า PATK ค่า MATK อะไรพวกนี้เนาะ นะครับ35แล้วก็ HP แล้วก็เพิ่ม XP ตัวละคร 5% เนาะ นะครับ ระยะใช้งานก็7วันนะทุกคนนะในส่วนนี้มันจะช่วยในการบวกค่า stack ตรงตามสายของตัวละครที่เราเล่นนะครับผมนะ นะครับสีไหนก็ได้นะแล้วแต่เราเลยนะครับผม ที่เลเวล50เนาะที่จะ ใส่ได้นะครับผมนะแนะนำให้ซื้อเลเวล50ก่อนเนาะ นะครับเพราะว่า มันจะช่วยในการดัน XP ให้เราด้วยนะ นะครับหลังๆไปพอเราเล่นถึงเลเวลประมาณ60นะครับผมมันจะ อัพเลเวลยากเนาะอันนี้ก็ซื้อได้เหมือนกันนะแต่แนะนำให้ซื้อนักรบไม้ไอตัวที่เวล50ตัวนี้จะดีมากนะครับผมนะ ถัดมาผมจะเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงก็ซื้อได้ทุกตัวนะครับผมนะแล้วก็ดูเพดานเลเวลเราด้วยนะครับบางตัวมันก็ต้องมีเลเวล40 50 60 ขึ้นไปนะครับผมจนถึงเลเวล70นะสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับผมสามารถซื้อใส่ได้เนาะระยะเวลามันก็มีอยู่ประมาณ7วันนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมครับ สัตว์เลี้ยงมันก็บวกนะครับผมพวกค่า พลัง PATK MATK ตรงนี้ให้เราด้วยนะครับผมถือว่าดีมากนะครับ แต่ละเลเวลมันก็จะบวกไม่เหมือนกันนะครับทุกคนนะ สำหรับสัตว์เลี้ยงผมยิ่งเลเวลเยอะมันยิ่งจะบวกเอฟเฟกต์สัตว์เลี้ยงให้เรานะครับผมนะ ในส่วนนี้ก็ อย่าลืมใส่นะผมแล้วก็เก็บเลเวลสัตว์เลี้ยงให้เราด้วยนะครับผมนะถัดมาผมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะสายฟรีสายเติมน้อยที่อยากจะดัน ค่าพลังหรือว่าอยากจะได้รับ ค่า stack ต่างๆเพิ่มเติมผมให้เรามาที่ตราตรงนี้ครับ นี่ครับก็จะเป็นหีบตราพลังพงไพรเนาะเลเวล70นะครับ เลเวล70แล้วก็จะมีเลเวล40ด้วยเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนี่ย เห็นไหมครับก็จะมี ตราผมมันจะสุ่มนะครับตามระดับเลยนะครับนะ สีขาวสีเขียวนะครับสีฟ้าสีม่วงสีส้ม จนถึงระดับสีแดงเนาะสีแดงเทพสุดแล้วนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ จะบวกนะครับผมในค่า stack ให้เราเยอะมากนะครับผมเห็นไหมครับ PATK MATK 128 เนาะค่าพลังป้องกัน59แม่นยำ 5% นะครับผมแล้วก็บวกคุณสมบัติ อะไรต่างๆนะครับนะ เนี่ยตรงนี้นะครับผมถ้าเราอยาก จะใส่นะผมเราต้อง ใช้นะผมเป็นของใช้ตรงนี้นะเนี่ยซื้อตรงนี้นะครับผม ควบคู่กันเนาะนะครับก็จะมีให้เราใช้แบบเพชรแดงแล้วก็เพชรฟ้าในการซื้อเนาะนะครับ เพชรฟ้าก็จะมีแบบ14วันเนาะนะครับ600เพชรฟ้านะครับผม สำหรับเพชรฟ้าแล้วก็หาได้จากอารีนาแบบง่ายๆเลยนะครับผมนะ ผมแนะนำให้ซื้อ แบบ30วัน250เพชรจะดีมากนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมครับเปิดใช้งานเอฟเฟกต์พื้นฐานของตรานะครับผมนะ30วันนะครับผมนะอันนี้ก็ จะเป็นในส่วนของการดันค่าพลังหรือว่าเพิ่มค่า stack นะครับผมให้กับตัวละครของเราเนาะเนี่ย พวกกล่องตราหรือพวกนี้เนาะใช้คู่กับแผ่นตราสีเหลืองตรงนี้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นในการส่งสัตว์เลี้ยงไปสำรวจนะครับผมให้เรามาที่สัตว์เลี้ยงครับ หาเอาง่ายคือ เรียกนะครับในภาษาของเกมก็จะเป็นการทำฟาร์มหมาเนาะที่สำรวจตรงนี้ครับ ในการสำรวจนะครับผมพื้นที่แล้วว่าการทำฟาร์มหมาเนาะ ขั้นต้นนะผมพื้นฐานจริงก็จะใช้แค่1ตัวนะผมในการสำรวจเนาะนะครับ เราจะได้รับ EXP นะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับขั้นต้นจะได้รับ EXP อยู่ที่ประมาณ 630,000 เนาะ ขั้นสูงนะผม เราจะส่ง สัตว์เลี้ยงไปสำรวจนะผมประมาณ4ตัวนะอันนี้เราต้องใช้เพชรแดงในการรีหานะครับผมนะ สูงสุดถ้าส่งสัตว์เลี้ยงไปสำรวจ4ตัวนะครับผมจะได้ EXP ประมาณ6ล้านนะครับผมนะแล้วก็ จะได้รับเพชรฟ้าประมาณ50กว่าเพชรนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนะแนะนำเนาะ สำหรับใครที่อยากจะส่งนะผมสัตว์เลี้ยงไปสำรวจหรือว่าทำฟาร์มหมาเนาะใครที่อยากจะเร่งนะผมได้รับ EXP แบบไวๆก็แนะนำนะผมให้มาทำฟาร์มหมาในส่วนนี้เนาะนะครับ รีนะผมตรงนี้ให้มัน ได้นะผมขั้นสูงสุดเนาะส่งสัตว์เลี้ยง4ตัวนะผมสูงสุดก็ quest 4ตัวก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ใช้สัตว์เลี้ยงประมาณ24ตัวนะครับผมนะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมนะ ถ้าใครอยากจะเร่ง XP เนาะอัพเวลไวๆนะครับส่วนนี้ก็อย่าพลาดนะครับผมเนาะใช้เพชรแดงในการ ซื้อสัตว์เลี้ยงมาแล้วก็ทำการรีหา Quest สำรวจตรงนี้นะครับผมให้ได้ขั้นสูงสุดนะผมนะประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดแนะนำการใช้เพชรแดง 3,500 เพชร ซื้ออะไรคุ้มบ้างนะครับผม สำหรับเกม Ghost Soul M ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ